นี่นะครับที่ผมบอกว่าผมใช้น้ำยาดีเลย ตัวเนี้ย เป็นน้ำยาล้างแอร์บ้านเลยนะครับ ที่ผมเอามาล้างให้ลูกค้าตัวนี้หลายตังค์อยู่ นี่นะครับ นี่ที่ผมบอกว่าผมเอาน้ำยาดีๆมาล้างให้ จะมาล้างพวกแผงคอยตัวนี้นะครับ พวกแผงคอยตัวนี้ที่มีเศษสิ่งสกปรกอยู่ด้านใน พวกเศษฝุ่นเศษขี้ผงเศษอะไรเนี่ยที่อยู่ด้านใน ตัวนี้เอาตัวนี้ฉีดเข้าไป แล้วทิ้งไว้ประมาณ15 นาทีนะครับ แล้วพวกเศษขี้ผงเศษอะไรมันก็จะ ออกมาตามคราบออกมาตามน้ำยาตัวนี้เลย นี่นะครับ เป็นน้ำยาที่ใช้กับแอร์บ้านเลยครับ นี่แหละผมถึงบอกว่าผมใช้ของดีๆ เอามาล้างให้ลูกค้านี่นะครับ โดยที่ว่าซื้อมาแล้วก็เอามาล้างให้ลูกค้าเลย นี่นะครับ ปลอดภัยตัวเนี้ย ถ้าลูกค้าคนใดก็สามารถหาซื้อเองได้ จะมีอยู่ ในบิ๊กซีในบิ๊กซีก็มีตัวเนี้ย ผมเคยเห็นอยู่ผมเดินไปผมเคยเห็นอยู่ในบิ๊กซีมีอยู่ตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ ยี่ห้อนี้นะครับ 3M นี่ 3M ตัวนี้ นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมก็จะเอาตัวเนี้ยฉีดเข้าไปทำความสะอาด ให้ลูกค้า ไปเดี๋ยวผมไปล้างก่อน ผมไม่ต้องดูแล้วเนาะผมว่าที่คลิปก่อนๆก็มีเหมือนกัน นี่แหละใช้น้ำยาตัวเดียวกันล้าง ไปเดี๋ยวผมไปล้างต่อ มาเราก็มาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่าทีนี้ ก็ทำการล้างเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็เราก็มาเช็ด เศษน้ำเศษอะไรออก ที่ว่าติดอยู่กับตัวเครื่อง เราก็ใช้กระดาษทิชชู่เช็ด นะครับทำความสะอาดภายใน เครื่องเช็ดน้ำออกอะไรออก เพราะว่านี่ผมก็ได้ไล่เช็ดไปมากแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะครับเปลี่ยนแล้ว เหมือนใหม่เลย นะ แล้วก็มาทำการประกอบ ตัวนี้กัน ประกอบแผงกันหน้า ด้านหลัง ด้านหน้า เราก็มาเริ่มประกอบ นะครับก็เช็ดทำความสะอาดเผื่อมีเศษคราบเศษอะไร เศษผง นี่ก็เอี่ยมแล้วเห็นไหมครับ ต่างจากหัวคลิปเลยเหมือนใหม่เลย แล้วก็เอาน้ำมันหยอด นี่นะครับน้ำมันจากเราก็ได้หยอดเข้าไป กดเข้าไปแล้วก็บินนี่เห็นไหมครับ เพื่อที่ว่าจะเอามาหล่อลื่นเจ้าตัวนี้ เจ้าเผาตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม <coughs> ส่วนอันนี้เป็นตัวรองครับนี่ที่อยู่ตรงนี้ ก็ใส่เข้าไป นี่ครับถอดออกมาแบบไหนก็ใส่เข้าไปแบบนั้นเหมือนทุกคลิปที่ผมเคยบอกนี่เห็นไหมใส่เข้าไปแบบนี้ อันนี้จะเป็น ใบสวิงซ้ายขวา แล้วก็ใส่เข้าไปนี่ นี่ เป็นแบบนี้ ใส่ให้ถูกนะครับไม่ใช่คว่ำอย่างนี้ถ้าคว่ำอย่างนี้ตัวที่ติดกับมอเตอร์จะไม่ถึง ต้องตั้งแบบนี้ ให้ตัวสั้นอยู่ด้านบนนะครับ เวลาถอดออกมาแล้วแล้วเราก็ใส่เข้าไป นี่ได้แล้ว นี่ก็ใส่เข้าไปเหมือนกันมีสองข้าง นี่ นี่จะเป็นแบบนี้ <laughs> ใส่ผิด ใส่ผิดครับเห็นไหมครับนี่ <laughs> โอ้ย ใส่เข้าไป นี่ แบบนี้ ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ให้มันอยู่ด้านใน แบบนี้นะครับนี่ยัดเข้าไป นี่ โอเคเสร็จ แล้วก็เหลือ ตัวนี้ตัวที่ติดกับมอเตอร์ นะครับเดี๋ยวเราไปใส่ทีหลัง ใส่เข้าไป โอเค ตกใจครับนึกว่ากินอะไรไหม ไม่ค่อยได้ใช้ เดี๋ยวเราก็มาใส่น็อต ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับน็อต4ตัว นี่ จะประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับตอนที่ถอดออกมา ถอดมาแบบไหนก็ใส่เข้าไปแบบนั้นเหมือนเดิม ทำไม่ได้เราก็หาอะไรหนีบ แบบนี้ นะครับ แล้วก็มาใส่น็อตยึดด้านนี้ครับ4ตัว ให้ตรงรูแล้วก็ใส่น็อตเข้าไป
พ่อแค่ของเก็บดังอ่ะ
ครับ ยังเลย น้องไปไหนมา ฮะน้องไปไหนมา
พ่ออะไรอ่ะ เฮ้ยพ่อนี่มันของน้อง
เออ
พ่อนี่มันของน้องอ่ะ
ครับ ของน้อง
นี่ ของน้อง นี่เป็นล้อน้องจ้ะ
ฮะ
นี่เป็นล้อน้อง
รอน้อง
เป็นล้อน้องแก
ไปส่งตามมาแล้วเหรอ
ถึงตาไปแล้ว
มาต่อครับประกอบตอนนี้เราก็ใส่น็อตใส่น็อตใส่น็อตเสร็จแล้วเราก็มาใส่พัดลม ตัวน้อย เป็นพัดลมสวิงนะครับ ตัวนี้จะเป็นพัดลมสวิง เราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม นี่ครับใส่ไปแบบนี้ นี่เป็นพัดลมสวิงใส่เข้าไปแบบนี้ใส่ไปเหมือนเดิม แล้วเราก็น็อตเข้ามาใส่ เหมือนเดิม สองตัว นะครับถอดออกมาก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเหมือนทุกคลิปที่เคยทำก็ไปหาดู ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ ไปก็ ใส่ตัวนี้ ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้แล้วเราก็หมุน มาใส่ตัวหลังต่อ ตัวหลัง นี่นะครับตัวหลัง ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ทำเหมือนเดิม เอาน้ำมันใส่เข้าไป ครับกดโอ้ย <laughs> ลูกยางหลุด ว้ายลูกยางหลุดไหนเนี่ย นี่ครับลูกยางมันหลุดออกมาไม่เป็นไรใส่กลับคืนได้ นี่ได้ละ นะครับ แล้วเราก็เอาเนี่ยน้ำมัน กดเข้าไปแล้วก็บีบให้มันล้นนี่แค่นี้เอง ลง นะครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดฝาพัดลมว่ามีเศษขี้ผงเศษขี้ฝุ่นไหม นี่นะครับเช็ดออกนี่แบบนี้ นี่เยี่ยมเลยนี่ครับ ประมาณนี้ ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ปั๊บ ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม นี่ครับเอาให้ตรง นี่ใส่เข้าไปให้ตรงแบบนี้แล้วเราก็จะเห็นรูด้านใน ถ้าเห็นรูด้านในปุ๊บเราก็เอาใส่เข้าไปค่อยๆนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นทองแดงตัวน้อย นี่จะเป็นทองแดงเส้นน้อยครับตัวนี้ จะไล่อากาศเข้ามาในนี้ เห็นไหมจะเป็นอะไรตัวไล่อากาศถ้าตัวนี้บุบบี้หรือคด หรือแบบผิดรูปที่เขาทำมาแอร์จะไม่เย็นทันทีเลยนะครับเพราะว่าท่อเล็กนิดเดียว <coughs> เวลาทำก็ต้องระวังครับตัวนี้ระวังที่สุดเลย เอา ใส่เข้าไป เหมือนเดิมครับใส่เหมือนกับฝั่งนู้นเลยมีน็อต4ตัวเหมือนกัน ก็เวลาใส่ก็ใจเย็นๆค่อยๆครับไม่ต้องรีบ ค่อยๆไม่ต้องรีบครับ เพราะว่าข้างนี้ก็ต้องละเอียดอ่อนกับมันสักหน่อยนึง เพราะว่าเป็นท่อทองแดงเส้นเล็กมาก อันตรายครับ โอเค ใกล้สำเร็จความจริงแล้วครับ นี่ ไปเราก็มาใส่น็อตตัวน้อย ใส่น็อตยึดนะครับ4ตัว 2 4 1ตัวหนึ่ง นี่ครับน็อตจะมี4ตัว เหมือนกับข้างนู้นก็ใส่เข้าไป เหมือนเดิม หนึ่งตัว